โอ้ย ท้อแท้กับไอ้เห็นชาวโลกเห็นเพื่อนฝูง เห็นกลุ่มเห็นกวนเห็นแก๊ง ทั้งเพื่อนสนิทมิตรสหาย ลึกๆจริงๆโอ้โห เขาไม่รู้หรอกแต่เรารู้เพราะเราประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม โอ้โหอิจฉาริษยาเนี่ย100 คนก็เกือบ100 คนนะ ทำอะไรไปนะโอ้โหเห็นใครดีกว่าไม่ได้ มันไม่แสดงออกแต่เห็นเฉยนิ่งไม่พูดชมเขาสักนิดนึง นั่นแหละเขาเรียกอิจฉาริษยา ตัวเองไม่รู้ตัวเองหรอกมันไม่แสดงความยินดีกับเขาเขาดีชมเขาหน่อยถ้าเขาเป็นคนดีนี่เฉย เห็นหลายคนหลายครั้งเนี่ยแล้วเขาจะเอากำลังใจจากไหนอะที่มาต่อสู้ชีวิตอะ คนเราเมื่อทำความดีแล้วควรจะสนับสนุนโดยการให้กำลังใจ ฉะนั้นอิจฉาริษยาเราฆ่ามันด้วยกำลังใจไปฆ่าโดยมุทิตาที่เราเรียนมาเนี่ยฆ่าไม่ขาดมันยาสลบเฉยๆถ้าเราไม่เข้าใจแท้จริงคำว่ามุทิตาแสดงความยินดีสุดท้ายมันแฝงไปด้วย ลาภสักการะตัวเนี้ยเพื่อหวังผลมันไม่บริสุทธิ์เหมือนคำว่ากำลังใจที่สามารถฝ่าฟันและทำให้เราละจากกิเลสตัวนี้ได้ฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะฮะอิจฉาริษยามันชมคนอื่นว่าเขาเป็นคนดีบ่อยๆขอบพระคุณครับ